สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ gustgargoodchannel กันอีกแล้วนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยนะฮะกับการทำคลิป ตอนนี้ผ้าเบรกหลัง หมดก็เลยจะมาทำการรีวิวการใส่ผ้าเบรกหลังนะครับผมผ้าเบรกหลังของ Isuzu Mu เจ็ด ปี สองพันสิบสอง นี้มีวิธีการใส่ผ้าเบรกหลังยังไง แล้วก็วิธีการตั้งผ้าเบรกหลัง โอเคครับผมเราไปดูกัน และนี่ก็คือผ้าเบรกของเราในวันนี้นะฮะ นี่ก็ของเป็นของตีเพชรไม่ใช่ของ Isuzu แท้ติดรถแต่เป็นของตีเพชรแต่ก็ Isuzu เหมือนกันนั่นแหละ นะฮะผ้าเบรกผลิตยี่สิบสอง ยี่สิบสองพฤษภานะสองห้าหกสี่ อืมอันนี้สองห้าหกห้า ก็ประมาณปีหนึ่ง นะ นี่ก็คือผ้าเบรกห่อมาอย่างดี นี่นะครับผ้าเบรกหลังของ Isuzu Mu เจ็ด นะครับผมตัวยกสูงนะฮะ โฟร์ wheel ก็ ความหนาก็โอเคนะตอนนี้ก็ประมาณเกือบเซนหนึ่งนะความหนาของมัน เกือบเซนหนึ่ง โอเคครับเป็นของแท้นะครับผมมีสัญลักษณ์ของตีเพชรอยู่ตรงนี้ นะ เนี่ยสัญลักษณ์ตีเพชร โอเคเรามาดูกันครับว่าจะวิธีการใส่ยังไงก่อนอื่นเดี๋ยวขอถอดล้อออกก่อน ก็ ถอดน็อตก่อนนะฮะ บล็อกที่ผมใช้นี่เป็นบล็อกไฟฟ้านะ บล็อกไฟฟ้าไม่ใช่บล็อกลม โอเค ลืมยกแม่แรง โอเค ก็ถอดล้อเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ผมจะใส่แผ่นรองนี้ไว้ด้วยเพราะว่าล้อที่ผมใส่นั้นมันต้องใช้ ไม่ต้องสงสัยว่าตรงนี้แผ่นคืออะไร แล้วขันน็อตตัวนี้ออกหนึ่งตัวขันน็อตตัวนี้ออกเสร็จแล้วก็จะถอดจานเบรกตัวนี้ออกมาดูว่า จานเบรกเป็นยังไงถ้าจานเบรกมีความสึกมากเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปเจียก่อน โอ้โห ลักษณะแบบนี้ก็คือว่าผ้าเบรกกินจานเบรกเข้าไปแล้วนะครับผมพอกินเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปอยู่ในร่องนะเราไม่สามารถที่จะดึงมันออกได้ง่ายๆนอกจากที่ว่าเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะไปขัน ขันปลดผ้าเบรกลงหน่อยโอเคฮะเดี๋ยวผมขันผ้าเบรกลงแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็ถอดจานออก เนี่ยนะครับหลังจากเราถอดล้อแล้วแล้วมีปัญหาเรื่องว่าผ้าเบรกถอดไม่ออกนะฮะเราต้องมา นี่ มันจะมีรูตรงนี้รูหนึ่งเห็นไหมอันนี้คือรูตั้งผ้าเบรก อ่าฮะเราต้องคลายผ้าเบรกออกโดยใช้ ไขควงปากแบนซอสองตัว ตัวหนึ่ง ทำการ ดันตัวล็อกออกไปอีกตัวหนึ่งทำการหมุนหมุนเนี่ย งัดเข้าไปงัดงัดหมุนเกลียวลงหมุนเกลียวลงฮะอันนี้คือการคลายส่วนการตั้งให้มันแน่นขึ้นงัดแล้วหมุนงัดงัดขึ้นงัดขึ้นก็จะเป็นการตั้ง อ่าถ้างัดลง ก็จะเป็นการคลายมัน อ่าเดี๋ยวผมคลายก่อนคลายเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะถอดได้ไหม นี่นะครับหลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วนะฮะ ผ้าเบรกก็จะถอดออกได้ง่ายอย่างนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เรา ถอดผ้าเบรกออกมาเอ้ยจานเบรกออกมาแล้วนะฮะนี่ มันมีความสึกรอยสึกลงไปเป็นร่องเลย เห็นไหมฮะรอยสึกลงไปเป็นร่อง ควรที่จะ เจียผ้าเบรกทุกครั้งนะ จริงๆแล้วไม่เจียก็ได้ถ้าใครไม่อยากเจียแต่มันก็จะบางทีก็จะเกิดเสียงดัง เวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วเนี่ยแต่เราไม่เจียจานเบรกเนี่ยบางทีใช้ใช้ไปแล้วจะเกิดเสียงดังเอียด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 เวลาเราเบรก นั่นก็คือปกตินะฮะของผมไม่ต้องไม่ต้องไปตกใจแต่ถ้ารำคาญจริงๆแล้วควรจะแนะนำผมอยากจะแนะนำให้เจียจานเบรกทุกครั้งหลังจากเปลี่ยนผ้าเบรก นะเปลี่ยน เปลี่ยนครั้งหนึ่งก็เจียสักครั้งหนึ่งโอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนำผ้าเบรก ไปเจียก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วกลับมาเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะใส่ผ้าเบรกกันยังไงแล้วก็ หลังจากเจียมาแล้วเนี่ย ผ้าเบรกที่ไปเจียมาจะมีลักษณะแบบไหน เดี๋ยวผมไปเจียผ้าเบรกแป๊บหนึ่งครับผม อ่าโอเค รวดเร็ว ปานจรวดนะฮะตอนนี้ก็เจียผ้าเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะเจียมันจะใสๆอย่างเงี้ยนะขาวๆใสๆอืมเรียบ แนะนำครับผมเปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้งเจียจานเบรกทุกครั้ง จะดีกว่าดีที่สุด ใส่ผ้าเบรกตรงนี้ดีกว่าแล้วก็เอาผ้าเบรกตัวเก่าออกนะแล้วก็ทำการล้างก่อนอื่นนะ ขันกิ๊บตัวนี้ลองออกมาก่อน นี่นะครับกด กดมันเข้าไปนะแล้วก็หมุน มันก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อืม แล้วก็ ดึงออกไปข้างหลัง ทำเหมือนกันสองข้างเลยนะ อืม ซ้ายขวา ก็แบ่งแยกเอาไว้อย่างชัดเจน อันนี้ก็ออกไปเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ ถอดสปริงตัวนี้ อ่า สปริงตัวนี้ออกวางไว้อันไหนอยู่ข้างไหนก็วางข้างนั้นจะได้ไม่ลืม อ่าฮะ หลังจากนั้นดูให้ดีนะครับอันไหนเข้ายังไงขั้นตอนต่อไปวิธีการใส่ก็จะได้ไม่ลืมนะ อ่า เรียบร้อย ดูผ้าเบรกอันเก่า นะ ไม่เหลือเลย บางเชียบ อันนี้ไม่ต้องแกะนะครับแต่แกะกิ๊บตัวนี้เอา อย่าไปยุ่งกับมันตรงนั้น อืม จำให้ได้นะครับมันอยู่มุมไหนยังไงนะ อืม ทำความสะอาดพื้นที่ตรงนี้นะครับก็พยายามที่จะใช้น้ำผมไม่ได้น้ำนะใส่ไปเนี่ยโอเคสะอาดไม่ดีแต่มันเป็นที่ได้นะก็ได้แล้วที่ก็คือ นี่นะ เนี่ยร้อยต่อที่งาน ไม่ได้นะก็ต้องเผาได้แต่ก็ไม่ได้ ขออีกทีหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น ผ้าเบรกอันใหม่ของเรานะครับ สภาพค่อนข้างที่จะเลอะไปนิดนึงนะฮะผมเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้ลองใส่ดูทีหนึ่งแล้ว อ่า ลองใส่ดูเพื่อความชัวร์ อ่าฮะ ก็ ตอนนี้ก็จะเริ่มใส่ใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะว่าวิธีการใส่ใส่ยังไงนะก่อนอื่นนะครับผมขอตั้งกล้องก่อนโอเคนะครับก่อนอื่นก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนเลยฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นสายเบรก โอเคนะครับ ก็หันให้มันถูกต้อง อยู่ด้านในของของจานอยู่ด้านในของเบรก ใส่มาแล้วก็ใส่สลัก แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกให้เรียบร้อย นะคือตอนถอดอ่ะถอดยังไงก็ใส่ให้มันเหมือนเดิมอย่างนั้น แล้วก็วางทาบเข้าไป ด้านบนใส่เข้าไปล็อกตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่ตรง ตรงลูกสูบเราก็ใส่เข้าไปแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะใส่ให้แบบแบบนั้นได้ก็ ต้องใส่สปริงตัวนี้ก่อน อย่างนั้นมันจะใส่ยาก แหมใส่ให้เป็นอย่างนี้ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จับสองตัวมาประกบกันอย่างนี้ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อสักครู่นี้มันใส่ง่ายกว่านี้ดีกว่า เอาใส่ตัวนี้ก่อนดีกว่าจะได้ง่ายๆอ่าล็อกตัวนี้เข้าไปก่อนเลย นี่นะฮะตัวนี้นะครับ วิธีการล็อก ใส่ไอ้ใช้ด้านกลมๆตรงเนี้ย มันจะมีด้านกลมๆนะใส่เอาไว้ข้างใน แล้วก็มีด้านเหลี่ยมๆอยู่ข้างนอก ก็ใช้ต้องใช้ครีมนะ กดเข้าไป จับหมุนอ่ามันก็จะเข้าล็อกอย่างนี้ อ่ะอันแรกเรียบร้อยนะ โอเคเนาะ ต่อไปอันที่สองใส่สปริงตัวนี้ก่อน อย่างนั้นจะใส่ที่หลังนี่ใส่ไม่ได้เลยละใส่ยากมาก จัดผ้าเบรกให้เข้าล็อกให้ดี ต้องอยู่ด้านในตรงนี้นะ แล้วก็ อันบน ก็ต้องเข้าล็อกในลูกสูบ นี่เข้าแล้วเรียบร้อยดังปึ้งเลย โอเค เออลืมบอกนิดนึง ด้านในเนี่ย เห็นไหมว่ามันจะมีตัวจุดสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ เห็นไหม ทาจาระบีซะหน่อย เพื่อที่จะเวลามันโดนข้างในเนี่ยมันจะได้มีความลื่นนิดๆนึง เห็นไหมทาไปตามจุดที่มันสัมผัสกัน ส่วนอันนี้ แกะแกะจากผ้าเบรกตัวเก่านะแกะเอามาใส่ในลักษณะแบบนี้ นะ แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อย ใส่เอาไว้อย่างนี้ อ่าแล้วใส่สปริงก่อน ถ้าไม่ใส่ก่อนนะใส่ยากมากใส่ไม่ได้เลยล่ะ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ แล้วใช้ครีมดันนะครับ ดันเข้าไปแล้วก็หนีบแล้วก็หมุน อ่ะแล้วก็จัดจานเบรกให้เข้าที่ เอาเออเดี๋ยวก่อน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  อ่า จะได้เข้าที่เข้าทางเรียบร้อย โอเค อันนี้ตัวล็อกเราใส่เรียบร้อยแล้วมันต้องอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหม มันต้องอยู่แบบ เข้ามาในร่องตัวเนี้ยไม่งั้นมันจะหลุดหมุนให้มันตรง อธิบายไงอ่ะดูภาพแล้วกันเนาะ อ่า แล้วก็ลูกสูบฝั่งสองฝั่งเนี่ยต้องเท่ากันอย่าให้ ดันไปด้านใดด้านหนึ่ง ต่อไป เราก็จะทำการใส่จุดที่ยากที่สุดของการใส่ผ้าเบรกหลัง ก็คือ สปริงตัวนี้ อ่า สปริงตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวตั้งอยู่ตรงนี้ ตัวตั้งต้องหันไปทางรูตั้งเสมอมันจะมีรูตั้งอยู่ตรงนี้ที่เราขันตอนถอดจานเบรกอ่ะ อ่ะต้องอยู่ตรงกัน ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ฝั่งนี้ด้านยาว มันจะมีสั้นกับยาวเห็นไหมฮะตัวสั้นอยู่ด้านในอย่างนี้ ตัวยาวอยู่ด้านนอก โอเคสปริงก็จะเป็นลักษณะสปริงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่า ตะขอฝั่งนี้คล้องจากด้านในส่วนเอ้ยไม่ใช่สิเออฝั่งนี้เอ้ยถูกแล้ว ฝั่งนี้คล้องจากด้านใน จะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่าใช่ เรียบร้อย นี่นะ ตรงนี้จะใส่ยากที่สุด ก็ เรียบร้อยตัวนี้จะเป็นตัวล็อกล็อกตอนตั้งแล้วมันต้องมีสปริงอีกตัวหนึ่งดึงตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ อ่ะฝั่งนี้ก็ จะมาเข้าล็อกตรงนี้ปั๊บ นะ สปริง ล็อกเรียบร้อยล็อกเรียบร้อยไม่มีหลุดแน่นอน ลูกสูบสองข้างต้องเท่ากันเห็นไหมสองข้างต้องเท่ากันฝั่งไหนยื่นไปทางไหนนิดนึงแล้วก็เคาะ เคาะได้เคาะมันก็จะเลื่อน อ่ะ ให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่ง ผ้าเบรกจัดให้มันเข้ารูป ถ้ามันไม่ตรงก็ต้องเคาะมัน ส่วนด้านล่าง ด้านล่างก็โอเคไหมสปริงสองตัวโอเคผ้าเบรกอยู่ในล็อกเรียบร้อย ด้านข้างเท่ากันหมด เอามือจับดูนะครับ ไม่มีฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง ยื่นมา อ่า โอเค ตอนนี้เราก็ใส่ผ้าเบรกตรงนี้ จุดที่ยากผ่านไปแล้ว อันนี้ก็จะเหลือสปริงตัวเล็กตัวนี้สปริงตัวนี้ก็จะเกาะตรงนี้ แล้วก็โน้มมาใส่รูตรงนี้ ไอ้ตรงนี้จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เรียบร้อยแค่นี้เอง อ่ามันก็จะล็อกแบบนี้นะครับ อ่าล็อกแบบนี้เพื่อที่จะเวลาเราขันผ้าเบรกอ่ะ มันก็จะกลับมาล็อก ล็อกล็อกล็อกปุ๊บกันตัวนี้เคลื่อนอ่ากันตัวตั้งผ้าเบรกเคลื่อน โอเคนะครับตอนนี้เราใส่ผ้าเบรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าฮะจานเบรกเราก็ไปเจียมาแล้ว นี่ก็คือจานเบรกที่เราไปเจียมา อุ้ยหนัก ตอนไปก่อนเอาออกไปเจียแล้วก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้หน่อยแล้วกันว่ามันอยู่ฝั่งไหน จะได้ใส่ให้เหมือนเดิม นี่ก็คือผ้าเบรกที่เราไปเจียมานะครับ หน้าสัมผัสทุกอย่างจะเรียบหมดเลย สวย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการใส่เข้าไปใน เอ้ยไม่ใช่ผ้าเบรกจานเบรกพูดผิด ใส่เข้าไปในล้อ ใส่ให้ตรงนะมันจะมีรูน็อต เราก็ต้องหมุน หมุนรูน็อตให้มันตรง เอ้ยเรียบร้อยจะหลวมๆหน่อยเพราะว่าเราเพิ่งเจียมาแล้วเราก็ต้องตั้งผ้าเบรกใหม่ก่อน ใส่จานเบรกเราก็จะใส่น็อต เอาค้อนตอกกันนิดนึง เรียบร้อย ลองหมุนดูหน่อย แหม เราก็จะตั้ง ตั้งจานเบรกหน่อย วิธีการตั้งเนี่ย ต้องตั้งที่ รูตัวนี้ โดยการเอาไขควงปากแบนตัวเล็กๆหน่อย ขัน มันจะมีเกลียวไอ้ตัวไอ้ตัวตั้งที่ผมบอกตอนแรกที่ใส่ไอ้ตัวแกนใส่ยากๆอ่ะ อ่า งัดขึ้น งัดงัดขึ้นเนี่ยจะทำให้ผ้าเบรกขยายตัว อ่ามันจะดังแก๊กแก๊กแก๊ก ส่วนงัดลงเนี่ยจะทำให้ผ้าเบรก หุบตัว อ่าแล้วก็ตั้งไปเรื่อยๆ เพราะมันเยอะที่เราคลายออกเมื่อกี้อ่ะ ตั้งไปเถอะยังไม่ต้องใส่ล้อหรอก แต่มันจะมีเทคนิคการตั้งจานเบรกเอ้ยตั้งตั้งตั้งเบรกมือนะ ตั้งเบรกหลังเนี่ยก็คือว่า เรา ไปดึงเบรกมือ ทิ้งไว้เลยว่าเราต้องการเบรกมือสูงขนาดไหน ดึงเสร็จเราค่อยมาตั้ง ขันขึ้นไปให้มันแน่นที่สุดเท่าที่จะเล่นได้ก็คือนั่นแหละคือระยะของเบรกมือที่เราจะตั้ง โอเคนะ ตอนนี้รู้สึกจะตั้งแน่นไปเนาะ แล้วก็ <laughs> เพลินมัวแต่คุยเฮ้ยแน่นตึกเลย โอ้โหไม่ขยับเลย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขอคลายนิดนึงก่อน ให้มันพอหลวมๆอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวใส่ล้อไปบุกความความหนักของล้อมันก็ยิ่งทำให้นี่อีกอาจจะต้องตั้งเข้าไปอีกหน่อยนึง นี่แหละครับผม ก็หลังจากใส่น็อตเรียบร้อยนะครับก็ขันให้มันแน่นก่อนเลยข้างหนึ่ง การไข การไขน็อตเนี่ยควรที่จะเอามือหมุนน็อตเข้าไปก่อนนะ ก่อนที่จะใช้บล็อกอัด เพราะว่าใช้ ใช้บล็อกอัดตั้งแต่ทีแรกเลยเดี๋ยวบางทีเกลียวมันเกลียวมันเสียเกลียวมันอาจจะแบบขบกันอยู่หรือว่าปีนเกลียวเราไม่รู้ใช้มือขันเข้าไปก่อน เอาละครับตอนนี้เราก็ใส่ล้อเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะมาดูระยะเบรกมือกัน ระยะการตั้งเบรกมือนะเราไปดูเบรกมือเราก่อน เรามาดูระยะเบรกมือณตอนนี้ก่อนเบรกมือเราอยู่ขนาดไหน อ่ะเราต้องการเบรกมือสักประมาณขนาดนี้นะฮะสูงขนาดนี้พอ โอเคเราลองดูว่าล้อเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่จับเลยฝั่งนี้ยังยังยังหลวมอยู่ดึงขนาดนี้นะ ส่วนฝั่งนี้ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการดึงเบรกมือลักษณะแค่นี้ มันทำให้เราไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังไม่จับ เราก็ต้องตั้ง ตั้งผ้าเบรกเข้าไปอีก วิธีการตั้งก็คือขันด้านหลังที่ผมบอกกันแหละตัวนั้นนะ แต่มันจะขันจากตรงนี้ไม่ได้แล้วเพราะเราใส่ล้อไปแล้วเราต้องมุดไปขันจากด้านล่าง เอาละครับตอนนี้ผมก็มุดเข้ามา ข้างล่างแล้วนะฮะใต้ท้องรถ เดี๋ยวก่อนนะ เห็นชัดไหมครับนี่แหละครับรูตรงนี้ที่เราจะต้องขันกัน นะฮะ วิธีการการขันงัดขึ้น เราดึงเบรกมือขึ้นไปแล้วระยะเบรกมือเราได้แล้วเพราะนั้นเราขันตัวนี้เราก็ขันให้มันแน่นเลย แบบ แล้วอีกสักครั้งหนึ่งเราก็จะไปตั้งอีกข้างหนึ่งนะเอาละครับตอนนี้ก็ ใส่ล้อพร้อมตั้งผ้าเบรกเรียบร้อยแล้ว เนี่ยฮะอันนี้คือก่อนก่อนดึงเบรกมือผมจะตั้งไว้ประมาณขนาดนี้ เนี่ย จะหมุนแล้วก็หยุดประมาณนี้ อย่างนี้นะครับผม ทั้งสองฝั่งเท่ากัน แล้วระยะของเบรกมือก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือระยะของเบรกมือจะดึงขึ้นมาได้ประมาณขนาดนี้ โอเค เนี่ยฮะพอละ แค่นี้ก็พอหลังจากเราตั้งเบรกแล้วทุกครั้งนะเราสมควรต้องเช็คน้ำมันเบรกทุกครั้ง น้ำมันเบรกเราล้นไหมหรือว่าน้ำมันเบรกเราโอเคไหม โอเคฮะเนี่ยน้ำมันเบรกเราก็อยู่ในในขีดที่ เหมาะสม นะฮะไม่ล้นแล้วก็ไม่หายไปไหน ส่วน ระยะเบรกเราก็โอเคตอนนี้เราก็จะเอาแม่แรงลง อ่าล้อก็จะหมุนได้ประมาณขนาดนี้ เนี่ยฮะประมาณขนาดนี้ไม่หนืดไม่หนืดเกินไปแล้วก็ไม่แน่น เฮ้ย ไม่หลวมจนเกินไป ผมจะตั้งแค่นี้แหละ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อ่า ก็ตอนนี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมแล้วก็การใส่ผ้าเบรกแล้วก็เจียจานเบรก ก็ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมการใส่ผ้าเบรกหลังของ Isuzu Mu เจ็ด นะฮะก็พร้อมกับเจียจานเบรกแล้วก็ตั้งผ้าเบรก ตั้งตั้งล้อตั้งระยะเบรกมือ ก็คือหมดทุกอย่างแล้วฮะผมตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมยังไงก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ